ขอเปิดก่อนแล้วค่อยมาทำอย่างนี้ไม่ได้นะ มันต้องพร้อมก่อนท่านสบคชี้แจงชัดนะครับชี้แจงผู้ประกอบการ แต่ถามถ้าถามว่าตั้งใจไหมเราตั้งใจเลยแหละแต่ถามว่าเมื่อไหร่เนี่ยเราไม่ ประเทศเต็มที่
ใบฉีดวัคซีนใบตรวจเชื้อไม่ว่า เอ ที เค หรือ อาร์ ที พี ซี อาร์ ใบที่จองโรงแรมโดยที่ผ่านคาพลัสนี่เป็นภารกิจที่เรามอบและให้ตมต้องคิดนะครับส่วนอันที่สองในเชียงรายเนี่ยเมื่อกี้ท่านที่ท่านเรียนในเรื่องของสถานบริการ
ใช่ผ่านตรุษจีนมาได้ บิ๊กไบค์ก็ไม่มีปัญหา
แล้วสงกรานต์นี่ผมจัดปีละสามวันมาเลยเยอะมากไป
ปีใหม่ก็จัดได้แต่แต่จะอยู่ในมันอยู่อยู่ในกรอบตรงนี้ไว้ก่อนใจเย็น
จัดไม่ได้
วันนี้ในส่วนของภาครัฐเนี่ยเท่าที่ผมได้มาดูตั้งแต่เช้าจนกระทั่งปัจจุบันที่ด่านสะเดาเนี่ยผมมีความชื่นชมนะครับเจ้าที่ทุกส่วนที่เกี่ยวข้องที่ด่านสะเดาเนี่ยมีความเข้มแข็งมีความพร้อมนะครับแต่ในส่วนของการที่พิจารณาในการเปิดด่านหรืออย่างไรต่อไปเนี่ยมันต้องพิจารณาทั้งสองประเทศนะไม่ใช่ว่าฝ่ายเราฝ่ายเดียวนะครับหลักๆก็คือในหลักในการพิจารณาของศบคส่วนหน้าก็คือดูความพร้อมของฝ่ายเรา ความพร้อมฝ่ายเราตอนนี้ค่อนข้างค่อนข้างดีนะครับมีค่อนข้างมีความพร้อมแต่เราต้องรอทางฝ่ายมาเลเซียด้วยนะครับในเรื่องนี้ผมคงต้องไปเสนอศบคเพื่อให้ท่านนายกรัฐมนตรีพิจารณาเห็นชอบ
ครับทางนี้ทางเราได้ดีลกับทางมาเลเซียยังไงบ้างไหม
ก็มีการติดต่อนะครับทั้งระดับประเทศทั้งระดับพื้นที่นะครับก็มีการติดต่อกันก็ทางฝ่ายมาเลเซียเองเขาก็ประเมินสถานการณ์ฝ่ายเราเหมือนกันนะครับคือเขาก็มองว่าสถานการณ์ฝ่ายเราเนี่ยบ้านเราเนี่ยก็ยังอยู่ระดับที่ ค่อยๆลดอย่างช้าๆนะครับอยู่ระดับที่คงที่นะครับเขาก็ยังขอประเมินสถานการณ์ไปอีกระยะหนึ่งนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยการที่จะเตรียมการเปิดพรมแดนเนี่ยไม่ใช่ว่า พอตกลงกันว่าเปิดแล้วถึงมาเริ่มทำทำดำเนินการนะครับเราต้องมีการเตรียมการแต่เนิ่นเพราะฉะนั้นก็มีการหารือกันกับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาท่านนายอำเภอสะเดาแล้วก็ส่วนราชการที่เกี่ยว ศบคเป็นผู้พิจารณาแต่ก็เตรียมนะฮะเดี๋ยวกลับไปพรุ่งนี้จะไปที่สงขลาต่อนะครับแล้วก็ สตูลนะครับแล้วก็จะมาสรุปประมวลแล้วก็ประเมินสถานการณ์แล้วก็ไปเสนอศบคในวันจันทร์ขออนุญาตที่จะยังไม่ให้ ยังไม่กำหนดแนวทางที่ชัดที่ที่ชี้ชัดลงไปนะเพราะต้องรอศบคพิจารณาด้วย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนนี้หน่วยงานภาครัฐนะตอนนี้มีเท่าที่ได้มาติดตามสถานการณ์เนี่ยมีความ ชื่นใจมาก ทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายมาเลเซียฝ่ายไทยก็มีเชื้อโอไมครอนอยู่ในพื้นที่แต่อย่างไรก็ตามนะครับทางด้าน ด้านกระทรวงสาธารณสุขก็ประเมินสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดจริงๆแล้วคงไม่ใช่ ประเด็นสำคัญยิ่งยวดนะครับที่จะเป็นอุปสรรคต่อการที่จะเปิดประเทศนะครับ